ตอนนี้ค่ะ ถั่งเช่าเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ พี อาร์ ไนน์ เนี่ยเราก็นำถั่งเช่ามาเป็นส่วนประกอบหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ปลาซินสุยน้ำ ปลาซินสุยแคปซูล เครื่องดื่มสมุนไพรกูดี้ แล้วก็ เอ็ม ไนน์ Coffee Plus ถั่งเช่าค่ะ เรามาทำความรู้จักกับถั่งเช่ากันเลยดีกว่าค่ะ ถั่งเช่า ชื่อจีนว่าตังถั่งเช่า ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Cordyceps Sinensis ถั่งเช่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีมานานกว่าพันปีแล้ว ถือว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรจีน ถั่งเช่ามีอีกชื่อว่าหญ้าหนอน โดยการกำเนิดของถั่งเช่า หนอนจะเติบโตใต้ภูเขาหิมะ เมื่อน้ำแข็งเริ่มละลาย สปอร์ ซึ่งเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง จะพัดไปกับน้ำแข็งที่ละลายแล้วไปตกบนพื้นดิน ตัวหนอนก็จะกินสปอร์เข้าไป พอหน้าร้อนสปอร์จะงอกออกมาจากปากหนอน โผล่ขึ้นบนพื้นดินมารับแสงแดด จะมีลักษณะคล้ายๆกับหญ้า ถึงแม้จะเรียกว่าหญ้า แต่มันไม่ใช่หญ้า มันคือเห็ด ซึ่งเติบโตภายใต้ตัวดักแด้ จนมีบางคนเรียกสั้นๆว่า หน้าหนาวเป็นหนอน หน้าร้อนเป็นหญ้า ถั่งเช่าที่ดีต้องมาจากเทือกเขาหิมาลัย จากประเทศทิเบต เนปาล แล้วก็จีน ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต เป็นแหล่งที่เป็นธรรมชาติและสมบูรณ์ที่สุดของการเกิดถั่งเช่า ด้วยสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพ ต่อร่างกายมากมาย จึงทำให้ถั่งเช่ามีราคาแพงมาก จนปัจจุบันถั่งเช่าที่มีคุณภาพที่ดีสุด คือกิโลกรัมละ เจ็ดถึงแปด ล้านบาทเลยทีเดียว สารออกฤทธิ์ที่มีประโยชน์ของถั่งเช่า หนึ่ง คอริเซคคาไรด์ สอง กรดอะมิโน สาม นิวคลีโอไทด์ ซึ่งในนิวคลีโอไทด์เนี่ยจะมีเป็นคอร์ดิสปินนะคะ ต้องบอกว่ามีเฉพาะในถั่งเช่าเท่านั้น และยังมีดีโอไซด์ นอกจากนั้นแล้วยังมีสเตอรอล วิตามินต่างๆ เช่น E K บี หนึ่ง บี สอง และ บี สิบสอง และยังมีแร่ธาตุต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม โซเดียม เหล็ก แมงกานีส และซิลิเนียม ประโยชน์ของถั่งเช่า ข้อแรกค่ะ ช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ลดการอักเสบ และยังช่วยเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดขาวได้ด้วยค่ะ มีการวิจัยจากหลายสถาบันแล้วว่า คนป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง จะมีการฟื้นตัวได้เร็วขึ้น หรือยังช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดมะเร็ง และคนที่เป็นโรคหอบหืดจะหายได้เร็วขึ้น สอง ถั่งเช่าช่วยกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศ ช่วยเพิ่มจำนวนอสุจิได้มากถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถช่วยในเรื่องของการกระตุ้นความต้องการทางเพศ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เรียกได้ว่าถั่งเช่าเป็นไวยาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย สาม ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ยังช่วยในเรื่องของการดูแลและบำรุงผิว ช่วยชะลอความชรา แก่ช้า และยังช่วยทำให้ผิวและผมสวยงามอีกด้วย สี่ เพิ่มออกซิเจนในเลือด เพิ่มการไหลเวียนเลือด และเพิ่มออกซิเจนในเซลล์ คนที่ออกกำลังกายหนัก ทำงานหนักจะไม่เหนื่อยง่าย และยังสามารถออกกำลังกายและทำงานได้นานขึ้นอีก อ่อนเพลียน้อยลงในวันที่พักผ่อนน้อย ห้า ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่สมดุล คนที่เป็นโรคเบาหวาน หรือคนที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคเบาหวานควรรับประทาน หก ยังสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้สำหรับผู้ชายที่มีอายุเกิน สี่สิบห้า ปี แล้วผู้หญิงที่มีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี หรือคนที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ คนที่ขาดการออกกำลังกาย หรือคนที่รับประทานไขมันสูงควรรับประทาน เจ็ด บำรุงและฟื้นฟูตับไต คนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ตับไตเป็นส่วนสำคัญที่ควรจะต้องฟื้นฟูเป็นอย่างยิ่ง แปด ช่วยเพิ่มเซลล์สมอง ช่วยความจำ การเลือกทานผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของถั่งเช่า ควรเลือกอย่างไร หนึ่ง จากแหล่งที่เชื่อถือได้ และเป็นธรรมชาติ สอง แหล่งผลิตต้องมีความปลอดภัยและได้มาตรฐาน สาม การผลิตจะต้องสามารถดึงเอาสารออกฤทธิ์มาได้อย่างครบถ้วน สี่ จะต้องดูจากเคสของผู้ที่เคยใช้มา และมีอาการที่ดีขึ้นและเห็นผลจริง ผลิตภัณฑ์ของ พี อาร์ ไนน์ ของเราที่มีส่วนผสมของถั่งเช่า ไม่ว่าจะเป็นปลาสินสุยน้ำ ปลาสินสุยแคปซูล เครื่องดื่มสมุนไพรกูดี้ และกาแฟ เอ็ม ไนน์ Coffee Plus ถั่งเช่า สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลคุณและคนในครอบครัวของคุณให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะ